สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ วันนี้มีวิธีการเช็คอีเมลของตัวเองนะครับ ที่เราใช้ล็อกอินใน Facebook นะครับ วิธีการเช็คอีเมล Facebook จะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะเข้าไปที่แอป Facebook นะครับ แตะเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าฟีดปกตินะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือกที่คำว่าเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Android ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้เป็นมือถือ iPhone เนาะ ก็แตะไปที่เมนูครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนขึ้นไปนะครับ มาเลือกที่คำว่าการตั้งค่านะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แตะเข้าไปเลย จากนั้นก็มาเลือกที่การตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือกตรงนี้เลยครับ ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีนะครับ แตะไปเลย จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกที่ตรงนี้ครับ รายละเอียดส่วนตัวนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับตัวอีเมลของเรานะครับ ตรงข้อมูลติดต่อเนี่ยนะครับ ให้เราคลิกไปเลยนะครับ ก็จะเห็นทั้งอีเมลนะครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ที่เราทำการเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับตัวแอป Facebook นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงเข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางช่องไร้สาระ ชาแนลนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ